อ่ะ
ผลิตเวที
วัน
อุ้ย
ทำเวทีขึ้นมาใหม่
นี้
ผมยังพูดเลยว่าทำ
บ้างไหม
Mister Grand international ไหม
ใช่ วันนี้กระซิบแล้ว
Mister Grand Thailand
อ่า
แล้วพี่วัดบอกว่าก็น่าสนใจนะแต่ว่าขอไม่โป๊บอกผมไม่อยากโป๊เลยเอาบ็อกเซอร์ก็พอไม่มีชุดว่ายน้ำพี่วัดโอเคเดี๋ยวจะไปคุยผมเลยบอกว่าถ้าทำปีหน้านะถ้าแบบทุกอย่างเรียบร้อยผมเป็น host ให้ครั้งแรกเลย
เดี๋ยว เพิ่มงานอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเวทีผู้หญิงเธอทำไง
อ๋อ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 
เวทีผู้ชายอยู่ที่เรา
อ้าว
วางมือเวทีผู้หญิงแต่
แล้วไม่ว่างทันทีเลย
เว
ไม่วางมือเวที
ก็คือวาง
ว่างทันทีเลย
ผู้ชาย
ว่างเลย
ไม่มันชัดเจนไหมชัดเจนนะเพราะฉะนั้น
ชัดเจน
ไม่แปลเลย
เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรา enjoy ที่จะทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักนะมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าอ่ะน่ารักไหม
อ่า อ่า เพลิน
เห็นไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหวือหวาหรือกางเกงในอะไรมากมายขอเป็นบ็อกเซอร์
เออ
ชิลๆ ไม่ถึง sportman ถูกไหมยังบอกพี่วัดว่า ทำเธอไหนๆเวทีของมันเยอะแยะแล้วขอ Mister Grand สักหน่อยได้ไหม
แล้วอย่างนี้ในรูปแบบล่ะคะพี่กิมจะต้องแบบเป็น77จังหวัด
ไม่
ไม่น่านะ
พี่วัดบอกคุยแล้วเมื่อกี้ไม่เอา
อ่า
เอาขอสมัครเลย
อ่า
สมัครเลย
อ๋อ
ครับเข้ารอบเลยครับไม่เอา77จังหวัดเมื่อกี้คุยกันชัดเจนเมื่อกี้คุยกันชัดเจนเหมือนพี่วัดจะทำนะฮะ
ไม่ครับผมยัง ไม่ MI เราก็ยังรักอยู่ครับ
แต่ MI ก็ยังรักอยู่นะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาน้อยใจพูดถึงไอ้ที่อื่น
พี่ต้าน้อยใจพี่เอน้อยใจ้ไม่ต้องกลัวครับยังอยู่เหมือนเดิม
ไอ
ที่เพิ่มเติมคือ Mister Grand
เดี๋ยวพี่กิมดูแลเอง
โอ้ สองเวทีเนี้ยชอบมาก
เอ๊ะบอกเหนื่อยจะไปทำธุรกิจ
ฮะ ไม่ธุรกิจอะมันก็ทำไปเรื่อยแต่ว่าบังเอิญเนี่ยคือจะบอกว่า ด้วยความเป็นแบบว่าเรา enjoy นะคือเนี่ยพี่กบ joy พี่ก็ joy แล้วนักข่าวก็ joy เราแค่มีความรู้สึกว่าทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะ
จอยไหมครับ
ใช่ไหม joy ไหมน้องเค
จอยไหมครับจอยไหมครับ
joy ไหม
จอย
joy ไหมลูก
พี่กิมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีหลายเวทีเราจะทำยังไงให้รูปแบบเวทีมันแตกต่างหรือน่าสนใจ
อ๋อแน่นอน มันอยู่ที่บริบทของเวที
อ่า
ทุกเวทีเราต้องมานั่งคุยกันก่อนว่ามันควรไปทางไหนทิศทางไหนอย่าง MI เขาชัดเจนอยู่แล้วว่า good body
อ่า
sexy
อ่า
แต่ถ้าเกิด Mr. Grand เราต้องดูว่า elegant ไหมแบบว่าเฮ้ยดู mature ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันเดี๋ยวเราต้องทำให้ต่างกันเชื่อฝีมือ ใช่ไหม ว่างเลยเห็นไหม
เคลียร์คิวให้
เห็นไหมเคลียร์คิวใช่ไหมพี่เค
เห็นไหม ไม่ยุติธรรมเลยแม่งงมาก
พร้อมมาเก็บตัว
พร้อมเก็บตัวปีแรกเดี๋ยวปีหน้าจัดที่ภูเก็ตแน่นอน
เดี๋ยวเอางั้นเลยเหรอวีหน้าเลยเหรอ
เอา ปีหน้าสิถ้าพี่วัดอนุมัติ